อ้าวโอ้ยหิวเบียร์พอดีเลยว่ะเสียเท่งมา
อ้าวทำไมเอาลงไม่ได้
ดูพี่จนขนาดไหนอ่ะพี่ต้องย้อมสีผ้า สั่งกางเกงใส่
อุ้ย อุ้ย
ย้อมสีผ้า
โอ้โห
เอ้ยดำว่ะ ไม่เหมือนเมื่อคืนว่ะ เมื่อคืนออกสีกลมเลย เมื่อคืนต้มน้ำร้อนเสร็จแล้วก็ใส่กระมังไง แล้วแช่ไว้ชั่วโมงนึงแต่อันนี้ต้มปุ๊บแม่งดำปัดเลย จะได้จะได้
ตอนนี้ย้อมได้ไหม
ได้ครับ สีอะไรย้อมได้หมดเลย
ดำหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ไอ้ว่าผ้าเนี่ยย้อมดี ย้อมโคตรติดเลย ติดโคตรดีเลย
อ๋อ นี่ปากกาชาติไทย อ๋อ อ๋อ ปีหน้าพี่ก็ออกแล้ว
เฮ้ยวันนี้ผมอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ออกย้ายไปอยู่ที่โลเอ้ยลพบุรี
อ๋อย้าย
เป็นไงผ่านไหม จะได้ไหมโอเคไหม
อ๋อคือย้ายตำแหน่ง อ๋อ คือย้ายตำแหน่ง
กลับแล้วครับ
ครับผมขับรถดีครับ
เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมมาครับ
ครับผม
ไม่ไม่พอพอเอาเลย
กินเบียร์ก่อนค่อยไป
วาดา เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปจวดอยู่นู่น
<laughs> โอเคครับพี่แม็กกลับบ้านแล้วครับ เขาเอาสวิตชิ่งมาลองครับ มาดูว่าจะใช้งานได้ไหม
เปิดดูตูดที่ใส่แปดตรงไหนมัน
ไปหน้านี่
ฮะ
หน้านี่
เอ้า เอาไหนบอกห้าหกดอกอยู่นู่นนะ
ผมซื้อมาใหม่นี่
อื้อหือ
แค่สองดอกเลยโป๊ะโป๊ะเลยอ่ะ
แปดมันจะกว้างกว่า
อ่า
ข้างหลังก็เหมือนเดิม
ข้างหลังก็เหมือนเดิมเดี๋ยวรอ
ลงพื้นว่ะ
ไม่ได้ลงเหมือนเดิม
อ๋อ เห็นลำโพงอยู่หรอ
ยิงหลัง
ยิงหลังเหมือนเดิม แต่ดังดีกว่าเหมือนเดิม
หลังดีกว่าเดิม เอ้า ไม่ไขไว้หน่อยเนี่ย มันจะร่วงหายนะเนี่ย ร่วงหายเหยียบตัวรถตัวเองเหยียบ
กำลังต้มกางเกงอยู่วะ ต้มกิน
อ่างก็ไม่เจอสักทีนะอ่าง
เขาย้อมผ้า เอ๊ะบ้านนี้เหล้าก็ไม่เคยกินทำไมมาบ่อยเหมือนเหล้า
เฮ้ย ว่าได้กินเหล้าฟรีตลอดเลยเว้ยชีวิตนี้เว้ย นี่ที่ย้อมมาแล้ว มันจะเป็นสีสีนี้
อ๋อมันจะเป็นสีนี้
อันนี้คือแบบว่าเราต้มน้ำร้อนแล้วใส่กะละมัง
ขาว
อันนี้จะคนละอย่างกัน อันนี้คือต้มในหม้อเลย
อืม
กางเกงใหม่ๆเลยเนี่ย
อืม
กางเกงแกะถุงเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยใหม่รอบนึง
เดี๋ยวพอนี้เสร็จตอนนู้นลงต่อเลย
เออ มันเหลืออีกสองตัว
กำลังเนี่ย
มันมีหกตัว อีกสองตัวยังไม่ได้แกะถุงเลย
อ๋อ อ๋อ
แต่ลองใส่น้ำเพิ่มก่อนนะ ใช่ไหม
ไม่ต้อง เออใส่น้ำเพิ่มเลย
เพราะน้ำมันน้อยแล้ว โอ้โหแล้วเที่ยวชั่วโมงนึงมันจะแห้งไปขนาดไหน
กลับแล้วครับ พี่แม็ก
เฮ้ยแต่อันนี้ไม่ดำ
เดินทางปลอดภัยครับ
เจนเลยดำเลย เพราะมันต้มคาหม้อเลยเนาะ
เอาสีนู้นใส่ไปมันน่าเกลียดว่ะ
มันยังไงก็ไม่รู้
มันเป็นสีกลมอ่ะ
พอฟ้าดำๆใช่ไหม ขับเพิ่งเจอสามครั้งนี้ครั้งที่สามเองมั้งเสียแม็กเนี่ย ครั้งแรกที่อ่างครั้งที่สองที่นู่นอะไรที่อะไรริมเล
ครั้งที่สามที่นี่
ที่นี่เนาะใช่ไหม
นั่งไง
เล็บเขียวเลยเนี่ย
อ่า
ไม้ดีดใส่
ทำอะไรกิน
แล้วแต่พี่เอาเลยผมไม่กินถ้าวงเหล้าผมกิน
ฮะ
ถ้าทำกับข้าวผมไม่กินถ้าวงเหล้าผมกิน เอาไปทำกับข้าวไว้ทำกับข้าวกิน
จ้ะเอาข้าวไว้กินกัน
เอาไปไว้ทำกับข้าวกิน
ทำไมไม่กินอ่ะ
เอาไปไว้ทำกับข้าวกินเนาะ
เอา
เอา เขาซื้อให้พี่กิน
พัดนี่แหละเขาก็ซื้อนี่แหละเบียร์เขายังซื้อให้กินเลย
ก็เอาไปไว้ทำกับข้าวกินผมไม่รู้จะทำอะไรกิน
ผมคิดไม่ออกเลย
อย่างไง
แล้วแต่พี่เออนั่นน่ะ ไอ้เท่งมานั่งดิหนู ผมสนใจต้มกางเกงอยู่ตอนเนี้ยสำเร็จสูตรแล้ว รู้ยังที่ต้มเอ้ยที่
ไปทิ้ง
ที่แช่เมื่อคืนเนี่ย
ดู
โอเคครับ
โอ้แม่
สวัสดีสวัสดีครับ
ดูเปิดเปิด